สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ มื้อนี้เราก็มาฮอดแล้วครับ วัดบางปิ้ง เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศการตั้งเวทีอีกนะครับ ว่าเพิ่นตั้ง เสร็จไป ลงไฟลงจอได้หรือยังครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปซื้อ แนวอยู่แนวกินมา กักตุนไว้นะ เพื่อขึ้นรถแล้วมัน เดินทางจั่งสิบ่ได้จอดดู๋ครับ สวัสดีครับ นี่พี่ฮอดดี้ครับพี่ฮอดดี้นะ
หาแนวกินครับ
แม่นครับหาซื้อแนวกินอยู่
ป้าดได้เสบียงเหมือนย่างไร
<laughs> ย้านรถเพิ่นจอดดู๋ครับ <coughs> นี่ครับ อยู่ข้างโรงเรียนวัดบางปิงนะครับ เวทีเราก็สิอยู่นี่เลยนี่ ตอนนี้แม่ครัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วแล้วครับ เดี๋ยว ทีมติดตั้งทีมเวทีก็สิได้ อยู่ได้เซาได้กินข้าวนะครับ เพราะว่าเพิ่นตั้งเสร็จแล้ว นี่ครับเวทีเราเสร็จแล้ว นี่ครับ ตอนนี้ทีมจอ กับทีมไฟเรากำลังสิเอาของลงครับ <coughs> ขออภัยครับพี่น้อง บ่ได้นอนแล้วบวกตากฝน ก็เลย มีบ่สบายแหน่จักหน่อย ถือว่าบ่เป็นอุปสรรคครับ สามารถ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ นี่ครับรถ เรารอรถเครื่องปั่นเข้าเทียบ หลังเวทีแล้วก็ รถลำโพงเข้าเทียบอีกฝั่งหนึ่ง เราก็สิ เฮ็ดงานอย่างได้อย่างสะดวกครับนี่ เพราะว่าทีมเวทีเพิ่นติดตั้งเสร็จแล้วครับ นี่ครับ <coughs> ทีมไฟเรากำลัง ลงของครับ <coughs> จักหน่อยได้ตั้งฮ้านมิกแล้วก็สิ <coughs> ได้ตั้งฮ้านมิกแล้วก็สิไปลงไฟครับ ระบบไฟเราก็สิเข้าที่เข้าทางแหน่จักหน่อยล่ะครับ <coughs> อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ข้างโรงเรียนวัดบางปิ้ง เราสิไปส่องแม่ครัวนะครับข้างหลังว่าเพิ่นเฮ็ดแนวอยู่แนวกินได้อิหยังแหน่เพิ่นได้หยังกินครับ
ผัดหมี่ครับ
โอ้ได้ผัดหมี่กินกับตำบักหุ่งแซ่บปานครับ โอ้อันมินดินนี่ครับผัดหมี่ผัดหมี่กินตำกับตำบักหุ่งนะครับ ตอนนี้กำลังทยอยขึ้นจอขึ้นฉากนะ สวัสดีครับ อาบแล้วครับพ่อ อาบมาว่าหันครับ
ยอดเลย วันนี้น่าจะเสร็จ
เดี๋ยวพอกันแล้ว
6 โมงก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งวันนี้
ใช่ครับ น่าจะเสร็จแล้วครับเพราะว่า
เสร็จเร็ว วันนี้เล่น2 ทุ่มเลิกตี 3
อ๋อ โอ้เลิกตี 3ครับ
ตี 3
นี่ครับพี่น้องครับ เลิกตี 3ครับ ข้างโรงเรียนวัดบางปิ้ง หรือเข้ามาทางวัดบางปิ้งก็สิอยู่แถวๆท้ายวัดทางซ้ายมือนะครับ อยู่ข้างโรงเรียนล่ะไป วัดนี่ โรงเรียนวัดบางปิ้งครับ นี่เวทีเราระบบทั้งเบิดน่าจะบ่เสร็จ เอ้ย น่าจะบ่เสร็จพะนะ น่าจะเสร็จบ่เกิน6 โมงครับ เบลอๆแหน่จักหน่อยนอนหน่อยครับ นี่ครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ เริ่ม2 ทุ่มเลิกตี 3ที่ข้างโรงเรียนวัดบางปิ้ง นี่ครับ รถไฟเราเขาเทียบท่าแล้วครับ แล้วก็จะได้ขนของลงทำการติดตั้งครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาต ขอตัวไปติดตั้งระบบไฟซอยเพิ่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งตอนดึกๆนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ อย่าลืมติดตามช่องเกมมือไฟสาว เอ้ย เกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official นั่นเห็นบ่ลงช่องเจ้าของอีกแล้วครับสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ